ลาวน้อย
Simulator ครับก็ผมผมต้องอยู่ในบ่อน้ำมันไม่งั้นแบบไอ้พวกซอมบี้ที่แบบมันแบบยังไงแบบเก่งๆก็จะฆ่าผมสิเออจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆครับเกมนี้เป็นการเกี่ยวกับซอมบี้ครับซอมบี้เราว่าซอมบี้เนี่ยต้องกินคนใช่ปะต้องกินสมองคนสมองคนเนี่ยถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งดีใช่ปะอย่างกับภาพนี้ครับ
ลาวน้อย
แม่งตัวใหญ่แล้วเป็นห้าวอะเฮ้ยเดี๋ยวเจอตัวน้อยต่อยมันต่อยในในแบบคาราไตในว้าวฮู้ฮู้แบบบลูสลีบลูสลีแต่แบบบลูสลีใส่กระเป๋าเอาเปล่าเอาไว้เอาเปล่าไว้น้องเอาเปล่าไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ใจเลยวะครับอันนี้ผมได้มีเงินทั้งหมดก็คืออ่าฮะมีเงินอยู่ที่อ่าสองร้อยหกแล้วผมจะซื้อได้แล้วมั้งไออุปกรณ์ใหม่เอ้าสองร้อยห้าสิบ what ทำไมมันแพงจังอะต้องกินโทษทุกคนรู้จักตูดครับรู้จักตูดใช่ไหมควักมาจากตูดใช่ไหมมันควักมาจากตูดอะโอ้โหเห็นไหมสมองเนี่ยครับสามารถเกิดจากตูดได้ครับจะเกิดจากตูดทีนี้ผมเห็นกล่องฟรีเนี่ยครับเนี่ยมันน่าจะมีกล่องของให้ผมได้ควีนป่ะเออได้ควีนเออแม่งงงอยู่เลยว่าดาแม่งไปตีนะดาลีควีนดาลีควีนอยู่ในหัวแล้วแม่งโทษทีครับเขาไม่ได้แบบเป็นสปอนเซอร์
Magiclean Magiclean Magiclean.
ทุกคนคือแบบว่าผมแบบไม่ไหวแล้วแบบผมรู้สึกตัวเองโหดเกินไปเว้ยคือแบบอยากจะวัดกับใครสักคนว่ะผมอยากวัดกับแบบพวกแบบรุ่นใหญ่เลยดิ heavyweight ใช่ไหม heavyweight วังไม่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 โอ้โหทำไมเขาดูรวยวะผมแม่งดูโง่ไปเลยขอต่อยขาหน่อย is a punch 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 อัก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 เอ๊ะไม่กูต่อยใครท่านยังไงไข่ไข่โอ้โหแม่งราคาโอ้โหแม่งยังกับขายตรงชิปตึ้งตองติ้งตองพึ่งหน้าโง่นี่พึ่งหน้าโง่มาหนึ่งตัว is b ความจริงผมไปที่ช็อปได้ปะผมต้องเดินไปเหรอไปต้องช็อปอ่ะโอ้ยเสียเวลาวะแม่งไม่ไหวเลยนะโอ้โหน่ามันมันต้องบอกเลยเขาว่าช็อปแม่งไกลมากเว้ยดูตั้งไกลอ่ะเห็นไหมเฮ้ยอยากแม่งช้าเว้ยช้ามากๆเลยแล้วก็นี่มีเงินหกพันห้านะครับพันห้านี่ซื้ออะไรได้บ้างถามหน่อยสามารถซื้อไม่สามารถซื้อ ดี เอ ใหม่ได้ซื้อได้แค่พวกกระเพาะนะครับแล้วก็สมองหมูกระเพาะเพิ่มจุความห้าร้อยนี่นี่เหลือกันเท่าไหร่เอ่ยไม่พอแล้วครับตอนนี้ อ่า กินหัวเท่าไหร่ โอ้โห สี่ร้อย อื้อหือ แค่นี้ก็ โอ้โห แล้วได้เป็นก่อเป็นกำนี่ เป็นก่อเป็นกำเลย โอ้โห สมองสีส้มละ โอ้โห นี่สมองแบบ สมองแช่เย็นไม่ได้แม่งฉลาดเลยนะดูดิ ยำยำยำ อ๋ออ๋อยำยำยำกลัว ยำยำยำ ยำยำยำ อุ้ย อุ้ย ไม่ รัศมีของพลังไอ้พวก ไอ้พวกที่ตัวใหญ่นี่มันไม่ใช่เล่นๆ โอ้แม่งกระโดดทำบ้าเลยเนี่ย กูก็ยังใหญ่ my god ผมไม่วิ่งมาจากที่นี่ดีกว่า ไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ถึงจะฟูก็เถอะ คอยมา คอยมาจ่ายแล้วดีกว่า โอเค ใกล้ถึงแล้ว รีบหนีไอ้พวกโง่พวกนี้ มันจะฆ่าผม มันจะฆ่าผม นี่ไง ซื้อได้ไหม ไม่ได้ กระเพาะต้องใส่เพิ่มหน่อย นี่ไง กระเพาะใส่เพิ่มเนี่ย โอ้โห ทีละ สามเค สุดยอดเลย